เลือกเอง เราเลือกเอง เราอยากกินยำแมงดา พูดโดยรวมไม่ได้ไม่ได้เจาะจงถึงใครนะฮะพูดโดยรวมแล้วกันนะฮะสอนผู้หญิงหลายๆคนว่า พฤติกรรมในการ สมมุติว่าเราเป็นผู้หญิงที่อายุแก่แล้วอายุสี่สิบกว่าแล้วเนี่ย สิ่งเดียวที่เราจะทำได้เนี่ยนะฮะก็คือ หนึ่งเนี่ยต้องเข้าวัดนะฮะเข้าวัด นั่งสมาธิแล้วก็ปลงสังขารเพราะว่าอีกไม่กี่ปีเราก็จะห้าสิบแล้วถ้าเรามามัววิ่งตามผู้ชายวิ่งตามเด็กวิ่งตามอะไรพวกนี้สังคมจะดูว่าเราเป็นตัวตลกนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยจำไว้เลยนะฮะคนอายุสี่สิบกับคนอายุยี่สิบกว่าๆเนี่ยมาเป็นแฟนกันเนี่ยพี่บอกเลยช่องว่างระหว่างวัยมันสูงมากส่วนใหญ่เนี่ยคนอายุสี่สิบก็ต้องหาผัวหรือสามีเนี่ยตอนผู้ชายที่อายุหกสิบเจ็ดสิบนะฮะถึงจะเหมาะสมกันถึงจะอยู่กันไปจนวันตายแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังลดละเลิกไม่ได้อยากจะมีแฟนเด็กเนี่ยก็เรื่องของเขา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือมันนี่นะฮะ คนเราเนี่ยไม่ต้องผู้หญิงหรอกค่ะกระเทยก็เหมือนกัน จะได้ผู้ชายหล่อขนาดไหนก็ต้องเตรียมเงินเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดเรารู้ว่าเราอายุแก่แล้วสังขารมันไม่เที่ยงนะฮะสังขารเราเยอะแล้วเราต้องเข้าวัดเข้าวาทำบุญกับเด็กเด็กนี่หมายถึงว่าเด็กที่เป็นเด็กด้อยโอกาสนะฮะไม่ใช่ทำไปบ้าผู้ชายอย่างเงี้ยมันดูน่าเกลียดสังคมไทยเขารับไม่ได้ของพวกนี้นะฮะแล้วก็เอาไปบ้าผู้ชายไปติดผู้ชายยังไงก็หมดตัวไม่ต้องผู้หญิงอะกระเทยก็หมดทุกคนก็หมดผู้ชายก็เหมือนกันไปติดเด็กวัยรุ่นสาวๆสวยๆเนี่ยก็หมดตัวทั้งนั้นเพราะเขาเตรียมปล้นพวกนี้เขาเล่นหนังเรื่องปล้นนัยยะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปโทษว่า ไปแมงดงแมงดานี่พูดโดยรวมไม่เกี่ยวกับใครแมงดงแมงดาพี่ว่ามันไม่เกี่ยวหรอกค่ะมันอยู่ที่การตกลงของของสองคนนั้นมากกว่าว่าเขาตกลงกันอยู่ในสถานะไหนเขาตกลงว่าจะต้องจ่ายกันเดือนเท่าไหร่เขาตกลงว่าจะต้องผ่อนกันเดือนเท่าไหร่พี่ว่ามันอยู่ที่ข้อตกลงเขามากกว่าอย่าไปมองว่าคนนั้นเป็นแมงดาคนนี้เป็นแมงดาพี่ว่าไม่ใช่หรอกค่ะคนเรารู้อยู่แล้วว่านี่มันเป็นแมงดานี่มันเป็นจิ้งจกอันนี้มันเป็น แมวอันนี้มันเป็นจิ้งจอกเรายังเข้าไปหาเขาเองเราไม่ต้องไปโทษใครเราต้องโทษตัวเอง